มามาพี่น้องกินส้มมะม่วงนำกันวิธีกินมะม่วงวิธีกินส้มมะม่วงที่ถูกต้องคือแกเซอกิน <laughs> กะจิเละมีเห็นเนาะอ่ะเออเห็นมะม่วงอ่ะใช้มืออืม
หืม
เข้มเหมือนชิปแพ็คมันเป็นคนไม่มักไม่มักถอดเสื้อ
แกงง่วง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 ตอนค่ำ
ได้สามปับ
หืม
ได้สามปับ
หมูสามชั้น
เยอะค่อยแก้บ้างนะอืมเสียงโทรทัศน์ไม่เอาลงเนาะไปเอารีโมทเสียงลงโทรทัศน์ลงนะ
ว้าย
เอา
บ้าสิหาเอาลงคนเกสี
เอาคนนั่งเอาคนนั่งเสร็จอืม
จบ
อ๋อเขาโชว์เขาโชว์ท้องเหี่ยวคิดติดแบบกินคำใหญ่เด้คอยกินไม่ทันเด้
น้อยสดคักๆรถจากบาท
คือมีคือมีสวามบนรถสามมา
หืม
คือมีสวามบนรถสามมา
สดคำใหญ่ๆ
เดี๋ยวไปอีเดี๋ยวไปต่ออีมาหนึ่งเด้อ
อืมแซ่บ ตำมะม่วง
ถอดตำตะกอย
หืม
ตำตะกอย
อ่า
เขียงเอามา
ก้อยมะม่วงได้บ่ก้อยมะม่วง
ชวามะม่วง
ก้อยมันก็ก้อยใส่ นั่นนะอันนี้ตำมะม่วงนี่
ยำ ยำมะม่วง มะม่วงมีชมไปเลยเนาะจะล้างอยู่บ่เนี่ย
อืม มันมันแม่นน้ำลงใหม่เนาะ
อืม
ต้องน้ำลงใหม่สมๆครับ ซับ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  ตำก็ได้
อืม
ตำพริกก่อนใส่หอมแดงหอมแดง อืม โอ้ย
เขาเอฟเลยวะ
น้ำปลาแดกนะ
อืม
ฮะ
แขวอยู่บ่เฮา
อืม
แขวอยู่บ่
อืม
เสียงเขาเจาะไปเลยวะ
เอาเจาะใส่หยังบ่
ตั้งกองเอียงหรือเปล่าวะ
หืม
ตั้งกองเอียงหรือเปล่า
อ้าวสดก็คัก
อืม
หืม
ชุดรถจัง เขากินคำใหญ่ไม่ได้ แขวไม่ได้
อ่า แซ่บ แซ่บอีหลี ซับซับซับแล้วก็ตำเนาะ
อืม
ตำมะม่วงนี่ใส่โคก
อืมหมดเลย
หืม
ว่าเขากินน้ำแน่
อืม
อืม เอาเครื่องนึ่งจังหา ยากกัน
ยันบ่ทันผัว
หมดโพเนาะเอาคำใหญ่ก็ดอ
อืม
อืม
สดน้ำปลาแดก อืมแซ่บ
เอาอีบอมาหนึ่งมีกินอะไรก่อนพอแล้วอ่ะสุดเลยจ้ะ
แซ่บ หืม หมดเหลือแต่ถ้วย
ยกขึ้นหมดเลยโอเคบ่ท่านผู้ชมบัด
หมดแล้วเหลือแต่ถ้วย แกะเสือกิน